ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางหนึ่งที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแบบวิถีใหม่ได้นั่นก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเอง
ค่ะ อา
พอเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะกระจายวัคซีนไปยังพี่น้องประชาชนแบบนี้แล้ว หน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นเองนะครับแต่ละอำเภอเขาก็ต้องเดินหน้ารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเข้ามาฉีดวัคซีนเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุโขทัยครับว่าใครทำผลงานได้ดีที่สุดในพื้นที่นะครับ พาคุณผู้ชมไปที่ห้องประชุมศรีสัชนาลัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยครับนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรอำเภอที่มีผลการดำเนินงานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มมากที่สุดในจังหวัดสุโขทัยในกลุ่มเป้าหมายประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปที่อยู่จริงในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะโดย สาม อันดับแรกที่มีเปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มมากที่สุดนะฮะเบอร์หนึ่งเลยนะฮะก็คืออำเภอศรีสำโรงครับมีประชาชนในพื้นที่ฉีดวัคซีนสูงถึงร้อยละ
ค่ะ
แปดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า นะครับอำเภอเมืองสุโขทัยครับมีผู้ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบจุดเก้าสาม แล้วก็ที่อำเภอคีรีมาศครับมีประชาชนได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเก้า ครับ
ค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็เชิญชวนประชาชนค่ะ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่สามนะคะ ได้ที่โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลอำเภอ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
นะฮะยิ่งฉีดมากเนี่ยเราก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกตินะฮะแต่ต้องเป็นวิถีใหม่นะปกติเหมือนเดิมเลยโดยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยโดยยังรวมกลุ่มกันโดยไม่ล้างมือเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ยาก
ค่ะถูกต้อง ค่ะ อา ใช
เพราะมี่การแพร่ระบาดอยู่แต่ว่าถ้าฉีดวัคซีนกันเยอะๆร่วมสร้างกันภูมิคุ้มกันหมู่กันเนี่ย
ค่ะ อา
ก็อาจจะทำให้เราสามารถออกมาท่องเที่ยวออกมาจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจกลับมาขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งได้มากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ